เฮ้ยพอแล้ว
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
ไม่ว่าจะอยู่แสนไกล
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
แม้ฉันจะรับได้หรือไม่
ทุกสิ่งยอมให้เธอ
เพียงเธอแค่ก็ไม่พอเธอ
แสนดีฉันแสนดีคนที่แสน
ดี
จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้แค่ว่า จะขอมีเธอคนนี้ตลอดไป โอ้เธอเลวร้าย เธอไม่ใช่มีความหมายให้ฉันได้ ในใจดวง
เสียงหายแล้ว
ต้องมีคนนี้ตลอดไป ตลอดไป
โอ้เจ็บคอ ตลอดไป
ตลอดไป
เฮียนี่หาที่ชาร์จแบตไม่เจอนะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับ Special Gaming นะครับ อยู่กับ
ครับเลยครับเลย
โอ้โห โอ้โห มึงอยู่ใกล้ๆกูนะ
คลิปไป
เปิดประตูเปิดประตู
เย็นโดครับ
โอ้โห
มีเลือดด้วย นะครับ นี่คือบ้านของคุณออมนะฮะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องกันทีหลังนะครับ เดี๋ยวกดเปิดรูปภาพด้วยนะครับผมครับ
เป็นยังไงวะรูปภาพ
ดูรูปภาพอีกสามคนยังไงนี่ไปทีครับ
ให้อ่านประวัติก่อน
ค่อยอ่านนะครับ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ พ่อนะครับไปซ่อมลูกครับ แล้วแม่เห็นนะครับ แม่เลยตอมใจตายนะครับ แล้วพอพ่อเห็นแม่ตาย พ่อเลยตอมใจตายครับ แล้วลูกครับเห็นพ่อกับแม่ตาย ลูกเลยตอมใจตายด้วย แล้วคนใช้ครับ เห็นทั้งสามคนตาย คนใช้เลยตอมใจตายด้วยนะครับ ใช่ไหมครับคุณเบคครับ
กูไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ครับโอ้โห
เปิดไฟ
จะกล้านอนไหมเนี่ยวันเนี้ยสัตว์
กลัวไหมอีกกอกงอกแงก งงงงเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ Assassin's Creed
เฮ้ย
Assassin's Creed Assassin's Creed ไอ้เหี้ย
เสียงร้องไห้ โอ้โห เลือด
Assassin's Creed กูบอก
สัตว์เลือดโอ้ยมึงเห็นเลือดไหม
ใครว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่มาแล้ว
เฮ้ย เสียงอะไรอะเสียงอะไรวะ
Assassin's Creed ครับผม
โอ้โหเฮ้ยสัตว์คุยเหี้ย
เชี่ยแม่ง Assassin's Creed
เฮ้ยมันมีจดหมายตรงนี้เนี่ย อะไรเนี่ยอะไร เอี ย
Nature Year of Bitch
of bird bit อ่ะ bit ไม่ใช่ bird เหรอ
yeah
เฮ้ยโอ้โห
เจดโดโคล่า เดี๋ยว โผล่ขึ้นมา
It's not มีอะไรแล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย แค่นี้เหรอโอ้โหจอกว่า
มันก็มาตรงนี้ขอดู
อย่าบอกกูดิไอ้สัตว์เฮ้ย
โผล่ขึ้นมา
ว้ายอะไร
ไอ้เหี้ย Assassin's Creed กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
โหชัดเลยอ่ะ
Assassin's Creed กูบอกแล้ว
โอ้โหครับ
loading ไป
โอ้โหมาแล้วครับกับห้อง2ครับห้องน้ำครับห้องน้ำ
ห้องน้ำที่คนเอาแฟบบ่อยๆ
ครับเปิดน้ำทำไมให้ประหยัดไฟดิไอ้สัตว์
ไม่อยากไฟหาอะไรไฟหาน้ำ
เออประหยัดน้ำ
เปิดทิ้งไว้ครับกู
ไม่เห็นมีที่อะไรออกมา ก็ไปเรื่อยเหรอ
เฮ้ยขี้แม่งกดไม่ลง แต่ขี้กดไม่ลงอ่ะ
มันต้องเปิดอย่างอื่นก่อนหรือเปล่ามันไม่มีอะไรเลยวะ
มันเปิดไม่ได้ละเฮ้ยมันมองไม่เห็นเนี่ย
เฮ้ยใครเคาะประตูวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีใครอยู่ครับ ไม่มีใครอยู่ในนี้
ขี้อยู่มึงมากวนดิ เย็ดโดเฮ้ย
ฮัลโหล ไม่มีใครอยู่ไอ้สัส
ก๊อกน้ำ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย
ยสัสโอ้
โคตรแม่งเลยไอ้สัตว์นะครับเปิดไป
โห
ครับ
น่ากลัวจริงๆนะ
มันมาเป็นเหมือนเดิมครับขี้กด
ไปละไปละ
ไอ้เหี้ยไหนมึงไม่กลัวมึงไปนั่งหลังกูไหมวะ
โอ้โหมันน่ากลัวนะ
Holy Bible เปิดไม่ได้
เฮ้ย มันมืดใช่ไหม
โผล่ขึ้นมา
ไม่เห็นมีเหี้ยเลย
จงโผล่ขึ้นมามีเลือด
เฮ้ยมันมีจดหมายนี่ไงจดหมายเออ
I am sorry
อะไร sorry for what I have done to อะไรเนี่ยนี่แหละกูอ่านอะไรมึงไม่ออก
for what มึงอย่ากระแดะอ่านเลยอ่านไม่ออก
เฮ้ยโอ้โหตีนใครเอ่ย
เฮ้ย นั่นเป็นตีนของคุณการนะครับที่เขามาแอบขี้ในห้องนี้
<laughs> คุณการครับ
แอม
มันก็เขียนคำเดิมมาหลอนเนาะเฮ้ยมึงเกิดมึงเปิดไปดูตีนใหม่ดิ โอ้โห
โอ้ตีนแม่งไม่ล้างอ่ะเหม็น
เออเหี้ยทำไมตองแต่งอยู่ไอ้สัตว์
เปิดดิแม่งขี้กดไม่ลงอ่ะมึงกูจะขี้ต่อไงเนี่ย เปิดน้ำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
น้ำเปิดไม่ได้
ไงต่อเนี่ยไม่เห็นมีเหี้ยเลย
จริง นี่คือตีนของคุณยานนะครับ
จะมาดูตีนเล่นไงวะ มันก็คำเดิมไง
มันทำไงวะตอนที่มันมีหนังสือขึ้น
มันขึ้นมาเองอ่ะไอ้จัด
เยโด ฮอลลี่ไบเบิล
กูทำอะไรวะตอนนั้นถ้า มันไม่เห็นมีเหี้ยเลย โอ้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะข้อหาพ่อเหมาขี้อยู่
มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้สัส
มาแล้ว เฮ้ย
มึงไม่เข้าใจคำว่าขี้อยู่ใช่ไหม
โอ้เบสมันจะมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเป็นสิ่งที่ มองไม่เห็นนะครับเอาไป
อะไรอีกเนี่ยไม่เห็นมีเหี้ยเลย อ้าวโอ้โหออกมาดิสัตว์
โอ้โหคอควยเลยนักหนาวะ
มึงอย่าก้มหน้าดิคุย
เรียกบัว
มึงจะก้มทำไมล่ะ
ไอ้ซ่า
โอ้ มึงอย่าก้ม
ออกมามึงออกมามึงมามึงออกมา
มึ งมองกูนี่มึงอย่าก้มไอ้สัตว์ อ๋อมันไม่ออกมาแล้ววะเฮ้ย มึงอย่าก้มดิมึงก้มไปตาด้วยนะ
โอ้ยสัตว์
เฮ้ยเราต้องทำความเร้าใจเฮ้ยมึงอย่า
เราพ่อมึงดิ ดูต่อ
มันก็เขียนคำเดิมนั่นแหละ เปิดม่านดิ
อย่าคอคุยอะไรนักหนาวะ
มึงเข้ามาเลย
โอ้น้ำตาจะไหล
เฮ้ยมึงก็มองจอดิสัสมอง
เอ้ยหรือว่ามันจะอยู่ในชักโครก
พ่ออังดีพีก็โผล่มา ไม่ใช่อีแพนเค้กใน
เราต้องเอา กีตาร์มาครับ กดประดับความกลัวครับ กดความกลัวเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่มีอะไรโผล่มาวะ
เฮ้ยโอ้ยสัตว์
Assassin's Creed จากตอนเมื่อกี้นะครับผม
โอ้โหคราวนี้แหละมึงห้องแห่งความลับมาคุยคราวเนี้ย
Assassin's Creed นี่ไงนี่ไงเป็นไง
โอ้โหห้องแห่งความลับเลยคราวเนี้ย
มาเลยมึงมาเลยมา
โหเบสมึง
อ่ะ
อย่าก้มหน้าแค่นั้นแหละ
กูไม่กลัว
เฮ้ยอย่าเปิดแล้วมันเสียงหลอนคุยเอ้ย
มันคืออะไรอ่ะ
จะมีอะไรโผล่ออกมาไหมเนี่ย
กดอะไรไม่ได้
เออ
เลยนะครับ
เฮ้ย
เขาตบมือให้ครับ
โหเสียงแม่งโคตรหลอนนะพูดจริงนะ
ดึงดึงดึง ดึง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 คัดแป๊บหนึ่งครับ ครับโอ้
โย
กูไม่กลัว
โอ้เย่จ้ะ
มาเลย
จือ
อีดอกทองนี่ใครวะ อีดอกทอง ไอ้ตุ๊กตามัน
แป๊บนึงครับผม
ไอ้โยโยโย
ครับโยโย
โยโยหลังจากที่ปิดเพลงไปก็มีเสียงที่เด็กเทียบออกมา
เฮ้ย โอ้ยสัตว์
อีเสือ
มึงก็ดูกูดิ
โอ้โห มึงใช่ไหมอีควยมึงใช่ไหม
แล้วบอกไม่กลัวคุยสัตว์
หัวเราะพ่อมึง
หัวเราะหาพ่อมึงเคยหัวเราะไงวะ
แต่ไม่จะโผล่มาทางนี้
มันเอาจากเรื่องจริงวะเนี่ย
ไม่รู้ ไม่ออกมา
จะมีอะไรออกมาไหม
มึงจะเล่นอะไรนักหนาเพลงเนี่ย
โหเวท
อีเด็กเหี้ยนี่แหละกูจับได้
เฮ้ยใบละสองอะไรวะ
อ้าวกูเห็น She really good in the
เสอง
เอ้าหายไปไหนอ่ะ
สี่แล้วเราเก็บเข้ามาไง แล้วแม่งเดี๋ยวแม่งก็มา
โอ้โหแม่
สัตว์
ลูก Assassin's Creed นะครับ
มานั่งทำไมเนี่ยโอ้ไม่น่ากลัวเลยนะ
เฮ้ยมาละชีวิตมีเล่นกับฉัน
กูไม่เล่น
มึงไปเล่นกับพ่อมึงดิ
กูเล่นคอมอยู่กูไม่เล่นไอ้สัตว์ โอ้ ใครเล่นกับมึงไอ้โห มึงอย่าปิดตากูเอากูเลย เวสเอากูที่สัตว์ เฮ้ยเวส
กูกลัวแล้ว
เบส เบส เบสเอาดิเบสเบสเอาสิสัตว์มึงอย่าปิดตา
ไม่กลัว
โอ้ไม่ไหวแล้ว
เย้กูนั่งเล่นคนเดียวอ่ะ
นี่มานี่มา มึงอยู่ข้างหลังกูทำไมมึงอย่าปิดตามึงลุกขึ้นมากูเลย
ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับผม มันก็แค่ไก่ตีนไก่ตีนงูนะฮะ
เฮ้ยมึงจะไปนอนทำไมมึงอยู่กับกูดิ
อย่าเล่นใช่ไหม มา
ไม่นะเบสนะ
ตะบุก
ไม่นะเบสนะไม่นะ
ไม่โป้
ลองตรงหน้าต่างสิลองตรงหน้าต่างนี้ มึงอย่าปิดตาเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
Fuck you guys.
เอาแล้ว เฮ้ยเฮีย เฮีย
กูไม่กลัวกูไม่กลัวโอ้ยจบสักที
โอ้ จบไหมจบยังจบยังจบยัง
จบแล้วจบแล้ว
โอ้ยเฮีย โห โอ้โห
เย็ดโด
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำก่อน
โอ้มึงเอาสกูขี้แทบแตกเลยเดี๋ยวเปิดไฟเลยนะ
ไป
อันนี้คือนี่ครับคือ
ไวอาก้า
ไวการนะครับที่ใช้กับลูกใช่ไหมตอนแรก
ที่ว่าใช้ที่ว่าพ่อใช้กับลูกอ่ะแล้วแม่เห็นเลยจบเลยตานี่ครับนี่คือเชือกของแม่นะครับ
ที่แม่ตอมใจตายแม่เอามา
ใช่ครับ
ตกเบ็ดนะ
ครับตกเบ็ดแล้วก็ยอมใจตายเลยครับมึงจะนี่ รู้สึกว่าจะไม่เอ๊ะ
ไม่ใช่มันแสงรอดเข้ามา
หรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมไม่เปิดไฟวะ
ไฟดับแล้วงานนี้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วงานงอกแล้วไงมึง กูบอกว่าไม่อย่ากูบอกแล้วเลยว่าอย่าเล่นไฟไอ้สัส
เฮ้ยติดแล้วติดแล้ว
เออ มึงเล่นอะไรเป็นเงี้ยนี่ตรงเงี้ยตรงเงี้ยตรงเงี้ยอ้าวไม่ใช่อีก
เฮ้ย กดไม่ได้ครับผม
กดอะไรไม่ได้เลยตรงเนี้ยเหรอ ตรงนี้เหรอนี่นั่นไง กูว่าแม่งออกมาแน่ เบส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 ปิดตาทำไม มึงปิดตาทำไมโอ้ย
ไม่ได้ปิด
โอ้ไม่ได้ปิดไอ้สัตว์
ดูดิมึงดูดิมึงดูดิ
เฮ้ย
กูไม่ได้ปิด
คือหลับทำไมล่ะ
นี่คืออากาศนะครับ ยี่ห้อพอยสนนะ
โอ้ย
เฮ้ย
แย่แล้วแย่แล้ว
เดี๋ยว
แย่แล้วโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
แย่แล้ว
ขึ้นมาดิมึงแน่จริงขึ้นมากูไม่กลัวมึง
แย่แล้ว
กูไม่กลัวมึงหรอก
แต่กูกลัวโอ้แย่แล้ว
มึงหรอก
แย่แล้ว
นี่คือไวก้าเนี่ย
โอ้เขารู้หมดเลยเพื่อน
ไวก้า
เฮ้ย
มึงแน่จริงขึ้นมาเด็
เย็ดเมง เอาปิดไฟปิดไฟเพื่อนมันจะมองไม่เห็นเพื่อนปิดไฟเลยปิดไฟเลย กดไปมันมองไม่เห็นอยู่แล้ว ไม่ไรไปเดี๋ยว โอ้ย
ไงต่อวะ
โอ้ยนอตรงนี้ดิตรงนี้ดิ ผลไม้ใหม่แล้วปิดออกดิ นี่ดิมันนี่ดิมาเล่นเอง
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เฮ้ยเบสมึงก็มาอยู่กับกูนี่ไม่น่ากลัวมึงอยู่นั้นทำไมล่ะ
กูไม่กลัว จิ๊บว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้ยไอ้สัสโอ้ เย็นเมง กูบอกแล้ว มึงได้เหรอมึงไม่กลัวมึงได้กับกูเหรอพ่อมึงเหรอ โอ้
ไง
มันต้องดึงเชือกขึ้นนี่สัส
เหี้ยกูหงายเลยอ่ะ
โอ้ย
แม่งเล่นเส้นกูเลยสัส ใช่ไหมที่แม่กู ไปเลย
เบ้มึงยุ่งกับมันดิยุ่งกับมันทำไม
เออ
ซะ
มึงกลัวไหมกูกากา
มึงปิดตาทำไมถ้ามึงไม่กลัวไอ้สัตว์มึงลืมตาดิลืมไอ้สัตว์ลืมตา ลืมตา
ไม่น่ากลัวเลย
มึงก็ลืมตาดิ
ไปกล้าที่อีแม่นี่กินนะเฮ้ยไม่อีลูก
เฮ้ยมึงอย่ากดไปไฟเล่นดิ สัตว์มันน่ากลัวนะเฮ้ยอะไรแสงนั่นน่ะ
เซฟรู
กุญแจ safe room กดกุญแจออกกดออกกดออกกุญแจก่อน เปิดไฟออกมา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเบนเอ้ย
เฮ้ยนมมึงใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ย
นมมึงใหญ่ใช้ได้เลย
ไม่น่าเชื่อนะว่าพ่อมันจะทิ้งอีนี่ไปได้เนาะแต่ โอ้โหเบส Come on
Come on baby เฮ้ย
เอ้าเฮ้ย
งานเข้าแล้วไง
เย็ดแล้วไงเย็ดแล้วเย็ดแมงเย็ดแมงเย็ดแมง เย็ดแมงมึงจะปิดตาทำไมสัส
กูไม่กลัวไง อ๋อ มึงกดดิ
ทำไมเจ้ามึงอยู่กับกูดิ เฮ้ยเบสมึงอยู่กับกู เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นไม่ต้องเล่นเลยมึงอยู่กับกูก่อน
กูไม่กลัว
เฮ้ยเบเบอย่าเพิ่งเพื่อนเสียงมันจะดังเพื่อนเสียงมันจะดัง มึงอย่าเล่นเพื่อน
ไม่กลัว
มึงไม่กลัวมึงกดไป
อยู่ในความมืดนะฮะ
ไงแล้วไงต่อวะเฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นสิ่งของบางอย่าง กดไหมเพื่อน
กดเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกดออก อย่าเพิ่งกูใช้ตีนเองกูใช้ตีนเองกูใช้ตีนกูเอง
เฮ้ย
ใช้ตีนกด แล้ว แปวไม่มีเหี้ยเลย
ไม่ได้กลัวเลยไอ้สัตว์
โอ้ไร้สาระพวกมึง มึงอย่ากด โหเบสเอ้ย โอ้ยเบสเอ้ย กูพร้อมที่กูจะลงไปนอนอย่างเร็วแล้วเนี่ย เอ้ามึงจะไปหลบทำไมล่ะ
ไม่หัวใจมึงเต้นตุ่มตาม
มันไม่เห็นมีเหี้ยเลยวะ
กูก็ตุบเยี่ยม
ไม่ไหนไม่เห็นมีเหี้ยเลยสัตว์
ไม่ได้ไง
ไหน
กดไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้นั่นแหละ
กดทำไม อย่าหน้าหนีกูเฮ้ยอุ้ย เหี้ยแล้ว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  เหี้ยแล้ว กดตีนใช้ตีนกด
กด
ใช้ตีนกูกดตีนไม่โดน เย็ดเมงเนตตามมึงมั่งตามมึงมั่ง
มึงอากาศเด้
ตามมึงมั่ง เฮ้ยมึงจะโดนทำไมแค่นี้ เอ้าไม่เชี่ยกดอีกอันนึง เอ้ามึงกดให้โดนดิ มึงอย่าพร้อมนอน ใช้ตีนกดอีกแล้วเย็ดเมง ตีนให้โดนตีเอาตีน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 กดเลยกดเลย กดดิ แม่งเอ้ย มึงจะใช้ตีนไม่โดนแล้วที เฮ้ย เมื่อกี้มือไข่เฮ้ย มือ
มือต้องเป็นมือของคุณกาย
เอาแล้วห้องนี้
กูรู้รหัสไอ้ครับไม่แดกกูหรอกผี จำรหัสได้กูจำรหัสได้กูเก่ง
ถ้าเกิดมันเข้ามาผีจะออกมาไงวะ
ไม่เอามาไม่เอามา
เฮ้ยกูอยากให้ผีออกมามันถึงน่ากลัวปะควย
ไม่เอามาก็ไอ้มึงเอาไม่ออกมามันก็อันนี้สักทีสิ ให้มัน
ชิบหายแล้ว เบสเราดีแล้วหันเร็วๆ
ไม่กูใส่ไปแล้ว
หัดอะไรวะ
ไม่งี้ปีเกิดอีเด็กควยนั่น
อ๋อ
ตรงไหน
รหัสอันนี้จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเอ้าเบส อย่ามั่วดิกูยิ่งกูกลัวเนี่ยเฮ้ย
9 7 4
จริงเหรอ
เออ
มันแปลมันเป็นพี่กูดิ เอาแล้วเบส
ต้องกดตรงไหนนะพอเราพิมพ์
ไม่ต้องกดหรอก
อ๋อดูละ 1 9อีเหี้ยเสียงดนตรีมึงก็เวฟังเวงใช่ไหมเลย
ชิบหายเย็ดแมง เบสเออ
ไม่ไงพอกูกดใส่รหัสถูกแล้วกูต้องไม่กดตรงไหนครับ
ก็อีนั่นแหละถูกแล้วมั้ง โอ้ มาเรามาพร้อมใจมองหน้าผีกันเถอะมา
โอ้อย่าเลยหัวใจกูจะวาย
นี่ก็ไป16นะเวลาไอ้16 นาทีแล้วนะ
ต้องกลับไปห้องเก่านะครับ
เฮ้ย
ไม่มี
นี่มันไม่มีอะไรใช่ไหม
เอ้า1947งัว
คุยเอ้ย
สวัสดีครับผม
ขอโทษเลยขอโทษท่านผู้ชมเลย
ขอโทษครับผม ความจำถึงความจำผมจะสั้นแต่รักผมยาวนะครับ
แต่ทำผมยาว
ยาวกว่าคุณอีก
โอ้โหวัดป้าสัตว์โอ้โหไม่เอาเฮีย4 7เฮ้ยถ้าเกิดกดแล้วมันถูกไหม้
โอ
เอาสงสัย
มาแล้ว
กูว่าแม่งมาแล้วเบสจะไปตาย เบส เบสอย่านะเบสนะไม่นะไม่ เบสหลอนกูมันเตะรู้ระทึกมันเตะรู้ระทึก เบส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 
มีเหี้ยอะไรโผล่มาจากล็อกเกอร์วะ
เบสกดดิเบส ใช้ตีนใช้ตีนเอากูได้ เอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมีเหี้ยเลยเฮ้ย <laughs> เอารีบ
ไอ้เวียไอ้
เฮ้ยทูดิมันบอกมึงบอกว่าแม่งตาย
ไอ้มัม แม่มึงตาย
มันบอกว่าแม่งตาย
แบบนี้มึงด่ากูอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว ครับ อุ้ยมันคลานลงมาแล้ว
เบส อย่าไปตาย เย็ดเมน เหมือนไม่เห็นโผล่เลยสัตว์ ไม่เห็นโผล่เลยเบส
ไอ้ยมาแล้ว เฮ้ยนี่มันออฟแอปนี่ว่ะ ออฟแอปมา
เบสโอ้อีแพง
ไม่
เบสมึงอย่ามองกับเบียร์ดิมึงมองมึงดูกับกูดิ เบสมึงดูกูดิสัตว์
ไม่เห็นน่ากลัวเลยวะ ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
มึงจะปิดตาทำไม อย่าปิดตาอยู่กับกู
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
เฮ้
มันไม่น่ากลัวเลย
ย มันมีอะไรกดได้มั้ง เฮ้ยอย่าไปกดมั่วนะ เบสเอาเลยเบสเพื่อนเอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน นายคือผู้กล้า อย่ากดมั่วดิ เฮ้ย ทำไมมีเสียง แค่เสียงกูก็กลัวแล้ว ยัง ไม่จบ โอ้เอามึงเอาตีไปเลยเฮ้ยเบสอย่ากดเบสเชื่อกูนะเบสนะอย่ากดนะเบส
ก็ไม่เลย
เบสอย่ากดนะเบสเชื่อกูเบสอย่ากด
อุ้ยอุ้ยไฟดับ
เอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ยมาแล้วเบส เป็นเอาเลยเฮ้ยเบส
อัพมา
เบสเฮ้ยอย่าอย่า
อัพมา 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 อัพแอปมา
อย่า มันติดบังไว้บังไว้ทำไมไม่เห็นออกมาเลยวะ เบสต้องคลิกว่ะเพื่อน ต้องคลิกว่ะ มันต้องคลิกว่ะเพื่อน
นี่มึงให้กูเลยไอ้สัส
มันต้องคลิกว่ะใช้ตีนครับใช้ตีนใช้ตีนไปเบสนะ เฮ้ยมา
มึงก็ขี้กลัวเฮ้ยกูตกเตียง
วัน
วันเดปี้
เฮ้ย เย็ดเลี้ยวยึดแมงยึดแมง
ไม่มีอะไรออกมา
ไม่มีเฮียอะไรนะ เมนเมนเมน เด็กข้าเมน เมนเฮ้ยมา
โอ้โห อัพมาเลย
เฮ้ยโอ้ยเฮียเฟิร์สห้อง
จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ย ครับขอจบ
ไลฟ์หน่อยครับไลฟ์หน่อยครับไลฟ์
โอเคเอา
เป็นการไลฟ์นะฮะเพื่อที่เราแสดงความ
ขอจบไปแค่นี้นะครับไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว